ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการแยกตัวประกอบที่มีกำลังของ x เนี่ยมากกว่า2นะคะเพราะฉะนั้น ก่อนที่จะสอนการแยกเนี่ยนะคะจะให้ดู จากที่มีกำลัง2ก่อนนะคะเป็น x กำลัง2ลบ x ลบ2นี้นะคะสมมติว่าครูจับเท่ากับ0เพื่อจะดูว่ามันจะแยกได้อะไรนะคะตรงนี้เราก็แยก2วงเล็บใช่ไหมคะเป็น x กับ x หลังคูณหลังได้อะไรหลังคูณหลังได้ลบแสดงว่า2ก้อนต้องมาจากเครื่องหมายที่ต่างกันนะคะต่างกัน2ตัวนี้เนี่ยเราแยกตัวประกอบได้แบบเดียวก็คือ1คูณ2นะคะเราก็ดูว่าต่างกันเท่าไหร่ต่างกัน1นะคะเหลือบวกหรือเหลือลบเหลือลบนะคะงั้นตรงนี้นะใส่1กับใส่2ไปแต่ลบต้องอยู่ตรงค่ามากบวกต้องอยู่ตรงค่าน้อยนะคะถ้าครูจับแต่ละก้อนเท่ากับ0นะคะครูก็จะได้ x เท่ากับลบ1และ x ลบ2เท่ากับ0ครูก็จะได้ x เท่ากับ2นะคะก็คือจะเห็นได้ว่า ลบ1และ2เนี่ยเป็นรากของสมการนะหรือถ้ามองย้อนกลับไปเนี่ยถ้าเรามี x เท่ากับลบ1เป็นรากของสมการเราก็จะมี x บวก1เป็นวงเล็บ1นะหลังจากทำการแยก factor แล้วรู้ว่ามี x เท่ากับ2เป็นรากของสมการงั้นก็จะมีวงเล็บ x ลบ2เป็นวงเล็บ1หลังจากการแยก factor นั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นทีนี้ ถ้ากำลังของ x เนี่ยสูงสุดกำลัง2เราจะทำจากบนลงมาล่างแต่ถ้ากำลังไม่ใช่2เราจะทำจากล่างขึ้นไปข้างบน ทำจากล่างขึ้นไปข้างบนก็คือหา x ที่แทนลงไปแล้วทำให้มันเนี่ยเท่ากับ0สมมติครูใส่มองในรูปของสมการก็ได้ค่ะเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราก็ไปหา x ที่แทนลงไปแล้วทำให้มันเป็น0มาก่อนนะคะโดยดูจากเนี่ยค่ะว่า8เนี่ยนะคะ แยกตัวประกอบได้เป็นอะไรคูณกันบ้างโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะคะมันก็จะมี1เป็นตัวร่วมอยู่แล้วครูก็ลองแทน x ด้วย1ดูนะคะ1กำลัง3ก็ได้1นะคะตรงนี้นะคะ คูณกันก็ได้6 1คูณ12ก็ได้12งั้นถ้านักเรียนสังเกตจะเห็นได้ว่าเครื่องหมายของเราเป็นบวกแล้วถ้าแทน x ด้วยบวกเนี่ยมันจะไม่มีอะไรหักล้างกันแล้วได้เป็น0เลยนะคะครูก็เลยเปลี่ยนมาเป็นลบ1นะคะเป็นลบ1ลบ1เทอมแรกลบ1ยกกำลัง3ก็ได้ลบยกกำลัง2ก็ได้บวก1นะคะยกกำลัง1ก็ได้ลบตรงนี้ก็จะเป็น6กับ8นะคะก็จะเป็นเท่าไหร่คะ14ตรงนี้ก็เป็น13 0ไหมคะไม่0อ่ะเราก็หาตัวถัดไปอีก ลองแทน x ด้วยต้องแทนด้วยลบนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้แทนด้วยบวกมันเป็นอะไรหมดเลย บวกหมดเลยนะคะลบ2ยกกำลัง3เป็นลบอะไรลบ8ลบ2ยกกำลัง2เป็นเท่าไหร่คะ4 4 6เป็นเท่าไหร่คะ24ลบ2คูณในนี้ก็ได้ลบ24บวก8 0ไหมคะ0แสดงว่ามันมี x เท่ากับลบ2เป็นรากนะคะงั้นถ้าเรามองย้อนกลับไปเนี่ยแสดงว่าวงเล็บหนึ่งในการหลังจากแยก factor แล้วเนี่ยเราจะต้องมี x บวก2เป็นวงเล็บหนึ่งหาได้จากการย้ายลบ2ไปฝั่งตรงข้ามนะคะงั้นเราแอบรู้แล้วเราก็เขียนไปนะคะ ให้เราเขียนกำลังจะหาส่วนที่เหลือนะคะวิธีการหาส่วนที่เหลือก็ให้นักเรียนเขียน x บวก2เนี่ยนะคะ ไป3ก้อน ถามว่าทำไมต้องเขียนไป3ก้อนเพราะกำลังสูงสุดของ x ของเราคือกำลังอะไรคะกำลัง3นั่นเองนะคะแล้วก็ให้เราหาตัวมาคูณเนี่ยให้ได้เท่ากับโจทย์ค่ะโจทย์ของเราคือนี้นะคะลูก maximum ที่เรามีคือมี x กำลัง3ให้ใช้ ทีละวงเล็บนะคะหาอะไรมาคูณวงเล็บนี้ให้ได้ x กำลัง3ก็คือต้องเอา x กำลัง2มาคูณนะคะถ้าเราเอา x กำลัง2คูณนะคะผลที่ได้ก็คือได้เป็น x กำลัง3บวกด้วย 2x กำลัง2แต่ภายในโจทย์เรามีเท่าไหร่คะมี 6x กำลัง2ขาดอีกเท่าไหร่ขาดอีก 4x กำลัง2เราจะหาจากไหนถึงจะได้ 4x กำลัง2ก็ใช้วงเล็บถัดไปค่ะวงเล็บถัดไปต้องนำเอาอะไรมาคูณนะเอา 4x มาคูณนั่นเองนะคะถ้าครูเอา 4x คูณลุยเข้ามาในวงเล็บถัดไปเราก็จะได้ 4x กำลัง2ตามต้องการพร้อมด้วยของแถม คือ 8x นะคะคูณเลยมานี่เราก็จะได้ 8x เราก็ไปดูที่โจทย์ในโจทย์เรามีถึง 12x ขาดอีกเท่าไหร่คะขาดอีก 4x นะคะขาดอีก 4x เราอยากได้อีก 4x หามาจากไหนก็ใช้วงเล็บถัดไป ต้องเอาอะไรคูณคะเอาบวก4คูณ เราก็จะได้ 4x ตามต้องการและยังได้ของแถมมาอีกเท่าไหร่คะ8เท่าตัวโจทย์ไหมคะเท่าตัวโจทย์นะคะเท่าตัวโจทย์เพราะฉะนั้นนะคะจากวงเล็บนี้นะคะลงมาบรรทัดนี้แล้วก็ดึงตัวร่วม1 2 3นี้ดึงวงเล็บสีเขียวออกค่ะ 1x บวก2ออก 1x บวก2ออกข้างในเราก็จะเหลือ x กำลัง2บวก 4x บวก4คือตัวสีดำเนี่ยค่ะลูก เสร็จแล้วเราก็แยก factor ได้แล้วเพราะมันเป็นแค่กำลังสองเราทำการแยกได้นะคะตรงนี้เราก็ลอกลงมาค่ะตรงนี้คือตรงที่เรียบร้อยไปแล้ววงเล็บสีเขียวนี้นะคะวงเล็บสีดำ x กำลังสองเราก็แบ่งไปวงเล็บละ x นะ คะหลังคูณหลังได้อะไรหลังคูณหลังได้ลบแสดงว่า2ก้อนต้องมีเครื่องหมายเหมือนกันเป็นอะไรเหมือนกันดูตรงกลางค่ะเป็นบวกเหมือนกันนะคะบวกเหมือนกันบวกกันแล้วต้องได้4 4ตรงนี้เราก็แยกได้เป็น2คูณ2บวกกันได้4ไหมคะบวกกันได้4มีเครื่องหมายบวกเหมือนกันนะคะแสดงว่าเมื่อแยก factor เสร็จแล้วเนี่ยมันจะให้ x บวก3เหมือนกันทั้งกี่ก้อนเลยคะ3ก้อนนั่นเองนะคะและถ้าเรามองอยู่ในรูปของสมการเราก็จะได้ x เท่ากับอะไรนั่นเองลบ2เป็นรากของสมการมีเพียงกี่ค่าคะค่าเดียวนั่นเองนะคะเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยใช้ทั้งแคล1ว2ว3วนะคะแล้วก็สมการอนุพันธ์ด้วยค่ะนะคะ หมดจบ1ตัวอย่าง